สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทางด้านแต๋นนั้นก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กชัยพลวิภา ซึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตัวเองเปรียบเสมือนหมอ เมื่อมีคนไข้มาหา ด้วยอาการแบบใดก็ตาม ด้วยวิสัยของผู้ที่เป็นหมอก็ต้องรับรักษาคนไข้ และต้องรักษาให้ถึงที่สุด และไม่ทิ้งคนไข้ไปกลางคัน เป็นคำพูดที่เราเป็นคนไข้ ฟังแล้วรู้สึกขอบคุณ และอบอุ่นในใจเป็นที่สุด ขอบคุณค่ะ และก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่แต๋นนั้นได้มีการโพสต์ โดยมีข้อความว่า ขอบคุณวันดีๆ ขอบคุณคุณหมอที่ยอมรักษาคนไข้ ขอบคุณคำพูดที่เพิ่มพลังให้มีแรงสู้ต่อ วงเล็บ พลังใจที่ไม่เคยได้จากญาติคนไหนเลย ยกเว้นพ่อ ซึ่งจากการโพสต์ของแต๋นนั้น ทางด้านของกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน ก็คือป้าบุหลันก็ได้มีการออกมาโพสต์เช่นกัน โดยได้มีการโพสต์ข้อความถึงประเด็นที่ทางด้านนางแต๋นนั้น โพสต์เกี่ยวกับเรื่องหมอ ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ว่า หมอคนเก่าเห็นโพสต์คนไข้ เขาไม่ว่าอะไร ยกมือสาธุ จบท่วมหัว พึมพรำแผ่วเบา กูรอดแล้ว คนไข้บางคนใช้บัตรอนาถา แต่จะขอห้องพิเศษ เตียงเดียว ยาไม่กิน แต่อยากให้หมอเสกให้หายทันใจ หมาในปากไม่อยากผ่าออก แต่อยากจะให้มีดอกพิกุลร่วง พูดอะไรให้คนเชื่อ กินยาไม่ตรงเวลา ปกปิดอาการ เชื่อแต่คนรอบข้าง แต่ไม่อ่านคำสั่งของหมอ อะไรกินได้ อะไรกินไม่ได้ คนไข้แบบนี้ ถ้าหายไข้ก็บอกว่า กูมีบุญรักษา คนดีผีคุ้ม แต่ถ้าไม่หายก็อ้างว่า หมอห่วย รักษาไม่ถูกอาการ หมอคนเก่า รับบัตรอนาถา เยียวยาไม่ให้ ได้หมอคนใหม่ ต้องดีแน่ๆ เพราะค่ารักษาแพง ลิบลิ่ว ว่าแล้วก็ไม่มีเวลาสำออย เป็นไข้ รีบหายไวๆ ขายครีมจ่ายค่าหมอ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ที่สำคัญคนไข้ ดื้อยา แก่วอดซะด้วย สิคะ จะทำยังไง หรือจะ NR เป็นบุญของหมอคนเก่า ที่ไม่ต้องมามัวหมองกับคนไข้บรรดาศักดิ์ เวรกรรมของคนไข้ มีหมอแสนดี ฝีมือดี รักษาฟรี แต่ทำจนหมอถอดใจ คนไข้ดื้อรั้น เอาไปเลยค่ะ ล้านไลค์สุดยอดค่ะ โรคเก่ายังไม่หาย แต่คนไข้ชอบไปอยู่ตามแหล่งชุมชน เสื่อมโทรมที่เต็มไปด้วยโรคร้าย หมอได้แค่ส่ายหน้า หมอคนใหม่คือใครคะ ผ่าออกจากปากแล้ว ต้องผ่าออกจากสมองด้วยนะคะป้า คนประเภทนี้ ยาอะไรก็ไม่หายค่ะ นอกจากยาสั่ง เกินเยียวยา แล้วจ้าคุณเอ๋ย ขนาดมันเขียน มันยังเรียงคำพูด ผิด มันว่า มันเปรียบเสมือนเป็นหมอ แต่จริงๆนะ มันเป็นคนไข้ นี่ไงความจริง มันยังปกปิด เป็นคนไข้ แต่บอกเป็นหมอ ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ต่ออีกนะคะ โดยมีข้อความว่า ยินดีด้วยค่ะ ได้หมอคนใหม่แล้ว ดูทรงแล้ว หมอกับคนไข้ น่าจะเข้ากันได้ดี จิกเก่งแบบนี้ ดีค่ะ สนุก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า กูเป็นหมอ กูก็ทิ้งมึงนะ ไอ้ฝ่าย สันดานแบบมึง อยู่ไกล ชีวิตวิบัติแน่ มึงไม่ได้เป็นคนไข้ เป็นจำเลยค่ะ ก็คนไข้ไม่เชื่อคำแนะนำของหมอ เถียงหมอ พยายามทำในสิ่งที่ตรงข้าม กับคำแนะนำ แถมยังไม่ไว้ใจหมอ ว่าหมอ แล้วยังไปหาหมอใหม่ สารพัดหมอ รักษาสารพัดวิธี ตีกันให้มั่วไปหมด เป็นหมอคนไหนก็รักษาให้ไม่ได้ ถ้าคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือ อยากได้ใจหมอคืนมา ต้องรู้จักขอโทษหมอ และขอโทษทีมงานของหมอ ถึงคิดได้ อยากขอโทษหมอ ขอรักษาต่อกับหมอคนเดิม แต่หมอก็ไม่ว่างซะแล้ว หมอมีเคสอื่นรออยู่ค่ะ หมอเจอสองคน แบบนี้หมอก็ฉีดยาให้ตายเลยค่ะ อยู่ไปเปลืองน้ำอัดลม ฮ่าฮ่าฮ่า ฉีดให้ตายไปเถิดหมอ หมดคำพูดกับนางคนนี้ เลวไม่มีที่ติ คนไข้ที่หมอไม่รับการรักษาก็มีเพราะปกติ อาการเจ็บป่วย ประวัติการเจ็บป่วยในอดีต ประวัติปัจจุบันและแผนการรักษา ซึ่งหมอจะวางแผนกับคนไข้แต่ละคนไม่ยอมรับการรักษาตามแผนของหมอ หมอก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเหมือนกันค่ะ และคนไข้ควรจะโทษตัวเองด้วยว่าอาการเจ็บป่วยไม่ดีขึ้น เพราะตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่โทษแต่หมอนะคะ ซึ่งหมอเขาก็มีแผนการรักษาหลายทางอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงหมอ หมอเรียนมา ให้ห่วงตัวเองก่อนนะคะว่าโรคที่ตัวเองเป็นอยู่จะหายขาดหรือเปล่า หรือจะป่วยเรื้อรังต่อไปคะ เปรียบตัวเราเป็นหมอ เมื่อคนไข้มาหาสรุปว่า ตัวเขาเป็นหมอ ทนายเป็นคนไข้ เฮ้อ คิดได้เนาะ คำคำนี้น่าจะเป็นคำพูดของทนายความคนใหม่นะคะ แต่จำเลยทั้งสองเอาข้อความมาลงแต่ส่วนที่เข้ากับตัวเองค่ะ ไปเถิดทั้งคู่ ฮ่าฮ่าฮ่า รีบไปหาหมอใหม่ หมอไหนล่ะ หมอธรรมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ